สาวไทยมาเที่ยวเวียดนาม ใส่ชุดเวียดนามมานั่งกินไก่เกาหลี
อร่อยไง เออ
เออนี่นะครับ ร้านนี้เป็นร้านประจำเราเลยนะ
ใช่ค่ะ
อันนี้ชื่อร้าน
ว้าวชิค
Wow Chicken นี่นะครับ Wow Chicken นะ นี่ อร่อยจริงร้านนี้อยู่ที่ดานังนะครับ เวียดนาม
อืม
นี่นะครับ ที่นี่คนเกาหลีอยู่เยอะ
ใช่ค่ะ
อ่า ก็เลยมีอาหารเกาหลี มีมินิมาร์ทเกาหลี แล้วก็มีอะไรนะ มีร้านพวกอ่าชาบูเกาหลี เออเยอะแยะมากมายเลย
อร่อยจริงร้านนี้มากินประจำเลย
เออ อันนี้คือไก่ไก่ทอดเกาหลี
ใช่ค่ะ
อันนี้คือมาม่าเกาหลี แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่อร่อยมากคือต๊อกบก
อืม
ต๊อกบกเมื่อวานผมกินอร่อยมาก แต่ว่าวันนี้มันหมด เออเสียดาย
เสียดาย
นี่นะครับ <laughs> สาวไทยมาเที่ยวเวียดนามแต่กินอาหารเกาหลี
ว่าไงล่ะ แต่มันอร่อยไง
<laughs> เออ นี่นะครับ ใครมาเที่ยวอ่าเวียดนามนะครับ หรือว่ามาเที่ยวดานังก็ลองมากินได้นะเนี่ย อาหารจะรสชาติค่อนข้างแบบ worldwide เลย
ใช่ อร่อยเลยอ่ะ
เออ สะใจมาก
อร่อย
เออ แล้วกินกับเครื่องเคียงเขานะเนี่ย ไอ้ต๊อกบกเนี่ย ต๊อกบกกินกับอันนี้นะ อร่อยมาก เสียดายนะ ต๊อกบกกีหมด
อืม
เออ เสิร์ฟมาร้อนๆเลยนะครับโอ้ดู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 
นี่ผัดมาม่า
อันนี้ เออ
มาม่าเกาหลี
เขาจะผัดใส่พวกอะไรนะ กุ้ง ปลาหมึก อืม ดูดูอ่ะลองลองกินให้ดูหน่อย
แต่ฉันชอบใส่แบบนี้
อ๋อ กินกับซอสเกาหลีเหรอ
เออ
อืม งับเขาให้ กินอะไรก็น่าอร่อยนะเธอนะ
อร่อย
เกิดมาเพื่อสิ่งนี้
อืม
เออ นี่นะครับ วันนี้ร้าน Wow Chicken อ่าอยู่ที่ดานังเวียดนามนะครับ อ่ะ ลองตามมาได้นะ บ๊ายบาย เป็นไงบ้างดาว
ฟินเวอร์
<laughs>